มันเหมือนมีอะไรมารบกวนอ่ะ มันเบลอหมดเลย
โอ้
มองอะไรไม่เห็นเลยน่ะ
ง่วงก็ไปนอนซะก่อนนี่หนอนแก้วตาปลือเชียว
เปล่านะไม่ได้ง่วงซะหน่อย
อ้าวแล้วนั่นจะเอาผ้าไปไหนอ่ะ
เอ้าก็ไปเก็บสิ
เฮ้ยหนอนแก้วนั่นมันเป็นผ้าของบุ้งกับพี่แด้เขานะที่จริงนะต้องไปเก็บบนข้างบนสิเรื่องอะไรมาเก็บในครัว
เออ จริงสินะ ไปใหม่ไป
อันที่จริงมนุษย์ก็ดูเหมือนเหมือนกับเทวดานั่นแหละ แต่ทำไมหนอนแก้วถึงไม่ยอมกลับเบื้องบนสักทีนะ
เป็นนิดเดียวเสร็จแล้ว
อยากเปลี่ยนเครื่องทรงซะแล้วสิ อุ๊บลุยว้ายทำไมเป็นอย่างนี้เชยยังเลย เอาใหม่ดีกว่าอุ๊บลุย
อุ้ยสวยจังเลย เฮ้ มีชุดใหม่ไปอวดหนอนแก้วแล้ว
แหม หมั่นไส้
อ้าวหมั่นไส้ใครแต่เช้าล่ะผมเหรอ
แหมไม่ใช่คุณหรอก
อ๋อ
หมั่นไส้น้องดวงอ่ะ
แล้วไป ฮะหมั่นไส้น้องดวง
อืม
เฮ้ไปหมั่นไส้เขาทำไมกันล่ะคุณ โอ้เห็นซีกันออกปึกอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
โอ้โหคุยกันได้ทั้งวันเนี่ยเอาเกิดหมั่นไส้มาแล้วไม่ต้องหมั่นไส้แล้วคุณป่านนี้เขาคงไปกินอะไรซ่าอยู่แถวกินซ่าแล้ว
ก็ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ถึงได้หมั่นไส้ไง ก็รู้ว่าเราอยากไปญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่น
อืม
เก็บกระเป๋าไปไม่บอกเลยไปปุ๊บไปพับไปกันเลยเราก็อยากไปแต่จะขาดที่ไม่ได้ไปแทนจะมาชวนกันบ้างไม่มีเลยจริงๆนะคุณ
โอ้ อยากไปใช่ไหมล่ะอิจฉาเข้าใจไหมล่ะ
พูดแล้ว ไม่ได้อิจฉามันอยากไปเนี่ยคุณก็พูดไปดูว่า
เอาเถอะแล้วผมจะพาคุณไปถ้าว่างเมื่อไหร่แล้วก็
จริงนะคุณอย่ามาหลอกนะ
อ้าวจริงสิแต่ที่ผมยังไม่พาคุณไปเนี่ยเพราะผมกลัวเหมือนกันเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะมันมันต้องระวังเวลาไปเนี่ยอืมอืม
อ๋อ ฉันรู้แล้วโจรผู้ร้ายมันเยอะใช่ไหมล่ะคุณไอ้พวกล้วงกระเป๋าอะไรนี่มันชุกชุมใช่ไหมเดี๋ยวนี้
อืมไม่ไม่ไม่มันไม่โจรผู้ร้ายเขาไม่เคยมีหรอก
เอาเหรอแล้วอะไรล่ะคุณ
อืมก็ เออมัน คือผมกลัวว่าเกาะเขาเนี่ยนะมัน ฐานเขาไม่ค่อยดีไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะผมผมกลัวเกาะเขาจะล่ม
อ๋อ ล่ม
อืม
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว พวกญี่ปุ่นมันต้องทดลองปรมาณูกันอีกแล้วใช่ไหมคุณฮะ
อืม อืม
ตายนี่ญี่ปุ่นนี่เขาไม่เข็ดไม่จำหมดเหรอคุณฮะนี่เกาะล่มไปหนเพราะปรมาณูใช่ไหม
อืม
กู้กันไม่เท่าไหร่อะไรกันไม่เท่าไหร่นี่ทดลองกันอีกแล้วนี่ไม่มีองค์การไหนเขาห้ามกันบ้างเลยเหรอคุณไอ้เรื่องปรมาณูนี่ฉันเบื่อจริง
มันไม่เกี่ยวกับปรมาณูหรอกคุณน้อย
ๆเอาแล้วมาอะไรล่ะคุณ
มัน มันเกี่ยวกับน้ำหนักอะ
ไอ้น้ำหนักอะไรอะคุณคุณพูดฉันงง
อืมมันคืออย่างนี้ถ้าผมผมพาคุณไปเนี่ยนะคุณต้องสัญญาผมนะ
อืม อืม
พอ พอขึ้นเกาะปั๊บเนี่ยนะคุณต้องวิ่งไปกลางเกาะเลยนะ
ฉันเหรอต้องวิ่งไปกลางเกาะ
อ๋อ
ทำไมอะ
ถ้าว่ายืนอยู่ตรงนั้นนะเกาะก็เอียงอืม
อ๋อคุณชุกจริงนะคุณชุก ชุกนี่จริงจะบ้าแล้วอยู่ดีพูดอีก
ป้าป้า
ว้ายตายแล้วเด็กที่ไหนอะ
อืมอืม
ฮะอยู่ดีไม่ได้ชื่อว่าป้าอ๋อตายแล้วเด็กอะไรอะ
อ่าเดี๋ยวฮะ
พี่พี่ป้าเขาเป็นอะไร
แน่ยังที่ชื่อว่าป้าอีกนี่นี่หนูหนูดูหน้าฉันจ้ะตีนกายังไม่ขึ้นหน้าฉันนี่อ่อนพอจะเป็นพี่สาวเราได้เลยโอ้โหมันเรียกว่าป้าแน่
อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวแหมยังมัวแต่โกรธโกรธเรื่องนั้นอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่า
อ๋อ
หนูหนูมาจากไหน
เรามาหาหนอนแก้วหนอนแก้วก็ไม่ได้อยู่บ้านนี้เหรอ
จะมาหาหนอนแก้วเป็นเพื่อนหนอนแก้วแล้วแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านนี้หรอกหนูเขาอยู่ตรงโน้น บ้านโน้นเห็นไหมเห็นไหมตรงหัวมุมนั่นเห็นไหมอ่าอ่านั่นนะนั่นแหละนั่นแหละบ้านเขาอยู่บ้านในเดือบ้านนั้นแหละ
อ๋อ
อืม
นี่จะมาอยู่บ้านในเดืออีกคนสิ
อืม
ท่าทางขโมยไพรแค่เจ้าแด้เจ้าบุ้งเจ้าแก้วฉันก็จะปวดหัวตายนี่มาเพิ่มกันอีกคนนึงเอออยู่กันเข้าไปเลยอยู่กันเข้าไปเลยอยู่กันไปเลยฉันจะแย่อยู่แล้วนี่
โอ้ ดีคุณ อย่าเพิ่งตีตนไว้ก่อนไข้สิจ๊ะ เด็กเขาอาจจะมาเยี่ยมเยียนกันธรรมดาก็ได้แหม
ฉันฉันก็อยากให้เป็นอย่างที่คุณพูดแค่เยี่ยมอย่าอยู่ได้ยินไหมหนูฉันก็
ก็ยังไม่รู้ <laughs> แล้วก็
อ่ะ คุณ หายไปไหนล่ะ
ฮะ
อ่ะคุยกันอยู่ดีๆอ่ะ
อ่ะ
ไปไหนล่ะ
โอ้ก็อย่างนี้แหละเด็กก็อย่างเงี้ยมาเร็วก็ไปเร็วอย่างนี้แหละ
ฮะ เออ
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 ก็บอกเขาแล้วนี่ว่าบ้านนั้นคงไปแล้วมั้ง
เออแปลกฮะเช้าเช้ามีอะไรแปลกๆเออ
อืม อ่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้
เจ้านี้ก็ดีคุณอร่อยอร่อย
ตรงไหนล่ะ
ขายเป็นโหล
ไม่
ถูกมากเลยคุณโหลละสิบบาท
ฮะ อ๋ออ่ะอร่อยอ่ะอ่ะดีอืม ก็ อย่างนี้
เอ๊ะคุณ คุณเดี๋ยวก่อน เด็กคนนั้นมาได้ยังไงอะ
เรื่องมากแล้วคุณนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านจบก่อน
ไม่เด็กคนนั้นมาได้ยังไงคุณนี่ฉันถามจริงๆแล้วคุณเปิดประตูเหรอคุณล็อกก็ไม่ใช่เหรอคุณเปิดเมื่อเช้าเหรอ
เขาก็มาทางประตูสิแม่ ก็มันก็ล็อกอยู่อะสิ
ล็อกอยู่แล้วเข้ามาได้ยังไง
เออ
ฮะ
จริงสิ ฮะ
เข้ามายังไงอ่ะ
เออจริงสินะอุ๊บปุย
อ้าว นี่ แล้วแมงมุมลงมาได้ยังไงเนี่ยก็ช่วงนี้เป็นฤดูที่เทวดาก็จำศีลภาวนาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ็กซ์ซี่นอนแก้ว เนี่ยถ้าถ้าหัวหน้าได้ยินน่ะตายแน่เลย ขออยู่ด้วยคนได้ไหมล่ะ
จะมาอยู่ที่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่สิโธ่ จะจำศีลน่ะน่าเบื่อจะตายนอนแก้วไม่เห็นจะต้องจำศีลเลยอ่ะสบายใช่ไหมแบ่งความสบายด้วยสิ
เฮ้ยไม่ได้หรอกหัวหน้ารู้เข้าอ่ะเขาจะโกรธแย่เลย
ก่อนก็ก่อนเลยสิ
นะ แก้วก็โดนว่าดิเดี๋ยวก็หาว่าพาเด็กอ่ะทำซนอีก
เด็กเหรอเด็กเหรอนี่รู้ไหมว่าใครมีฤทธิ์มากกว่ากันอะ
นี่แมงมุมอย่าเอาลิ้นมาขู่นะแกไม่กลัวหรอก
คอยดูสิว่าใครจะมีฤทธิ์มากกว่าใคร
ไปให้พ้นนะแมงมุม กลับไปอยู่เบื้องบนซะไป
นอนแก้วไม่มีสิทธิ์จะมาไล่นะ
เดี๋ยวจะหาว่าหนอนแก้วไม่เตือนไม่ได้นะ
ทำไมจะฟ้องหัวหน้าเหรอ นอนก็ไม่มีทางติดต่อกับหัวหน้าเลยเหรอ
เออใช่ หัวหน้าต้องจำศีลตั้งสามเดือน ตายละ เด็กๆกำลังมา แมงมุมมานี่เดี๋ยวนี้ ไปจากบ้านเดี๋ยวนี้
เด็กคนนี้เป็นใครกันอะหนอนแก้ว
เด็กเหรอ อวดดีนะ สั่งสอนให้นี่
อุ๊บบุย พี่แด้พี่แด้เป็นไรไปอ่ะ
ไม่ต้องสนใจ ปุ๊บเฮ้ย มันจะมากแล้วนะแมงมุม เวทมนต์อ่ะเขาไม่ได้ไปไว้ให้แกล้งคนนะ
ใช่ เราเป็นใครอ่ะอยู่ๆเข้ามาในบ้านคนอื่นอ่ะถือเป็นแม่มดไง แม่มดเหรอ นางฟ้าจะไม่ใช่แม่มด
แต่ก็ทำตัวเป็นแม่มด นางฟ้า ก็ต้องช่วยคน ไม่ใช่มาแกล้งคนอย่างนี้
แล้วทำไม
อ๋อ นึกว่าจะมาอยู่บ้านคนอื่นไง ไม่ได้นะ บ้านนี้ไม่มีสิทธิ์ให้คนอื่นมาอยู่เลย
อ่าเอาละหลานนะกลับมาแล้วโอ้โหอยู่พร้อมหน้านี่นอนแก้วมีอะไรกินบ้างน้าหิวจังเลยอยากกินเต็มทนแล้วเนี่ยนะ มีอะไรกินเปล่า
โอ๊ะรุย
หิวจัง หิวจัง
คอยดูนะจะแถมนี่ได้ทั่วทั้งหมู่บ้านเลย
หิวจัง หิวจัง
ตายแล้วคุณตายแล้ว
โอ้อะไรแล้ว
เอาคุณมาดูนี่แล้วสิ
อะไรดูอะไรคุณ
ฮะอะไรกันนะฮะ ตายแล้วงง
อะไรอีกนะ
เร็วคุณมาดูเร็วมาดูเร็วคุณมาดูเร็ว
อะไร ไหนแล้ว
นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนแล้ว ผมคุณอะบังผมหมดอะฮะ โอ้ไหนเล่า ให้ผมดูอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้นะนางนุ่มทำอะไรอ่ะ
ก็แสดงอิทธิฤทธิ์อวดคุณป้าบ้านนู้นน่ะสิ
คุณนายแน่งน้อย
อาเน่งน้อยอาเน่งน้อยเหรอ
นี่มันยังไงกันอะ
ฮะ
ทำได้ยังไงอะ
อะไร
ต้องไปดูดีกว่าคุณต้องไปดูให้เห็นจริงเลยไปเลยดีกว่าไปดูดีกว่าคุณไปดูเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องดูตรงนี้ไปเร็วๆฉันเห็นกับตาเลยโอ้ไปเร็ว
ก็ผมจะเห็นได้ยังไงหรอก อะไร ก็เดี๋ยว
มุม เดี๋ยวความลับแก้วแตกหมดหรอก
เออ ขอร้องนะคะคุณแมงมุมคะเออเรายอมทุกอย่างแล้วค่ะยอมแล้วเหรอจริงนะเฮ้ชิโยได้อยู่บ้านนี้แล้ว
อะไรกันคุณมาเร็วสิมันอะไรกันอะไรกันเมื่อกี้เห็นเนี่ยทำอะไรกันบอกมาแล้วบอกมาดีๆเลยว่าทำอะไรกันเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ชิโย
อะไรให้ดูอะไร
อะไรกันฉันเห็นที่ฉันดูที่บ้านไงแล้วคุณฮะ
ผมกำลังเดินแฟชั่นโชว์อยู่
ทำอะไรกันนะพูดได้
ฮะ
เออนี่เป็นชุดเดินเล่นค่ะ
อ่ะ เขาก็เต้นแฟชั่นโชว์เลย
ชุดชุดทำงานครับ
ฮะ
อ่ะอ่ะชุดทำงานมา อ่ะ
และนี่ก็ชุดเดินทางค่ะ
อ่าชุดเดินทางเขาอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่คุณไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เป็นอย่างนี้รับรองได้ไม่เป็นอย่างนี้มันมีอะไรวอกไปแวบมาวอกแวบวอกแวบไปหมดไม่ใช่อย่างนี้คุณจริงฉันเห็นกับตา
ฮะ ป๊บ ป๊บป๊บป๊บ
ก็อย่างนี้แหละมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้
ปุ๊บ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 ปั๊บนี้ใช่ไหมอ่ะใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ อะไรคุณฮะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคอยากไปญี่ปุ่นจนตาลายไง ฮะใช่ไหมมันปุ๊บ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 เงี้ยอ่ะไปไปกินยาดีกว่ากลับบ้านกินยาลมกินยาลมสักถ้วยสองถ้วยเออเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวหายเอง
ฮะ ไม่ใช่อย่างนี้คุณ
เฮ้อยู่บ้านนี้แล้ว
ว่าไงแมงมุม ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
จะเสร็จได้ยังไงห้องกว้างตาย
อะไรกัน นี่แกขึ้นไปใช้ข้างบนน่ะเสร็จตั้งนานแล้วกว้างกว่านี้ตั้งเยอะ
แม้ถ้าใช้เวทมนต์ก็เสร็จต้องนานแล้วนะ
นะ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  ใช้ไม่ได้นะเวทมนต์อ่ะ จำที่สัญญาไว้ไม่ได้เหรอ
รู้แล้วนะ อยู่กับมนุษย์อะไม่เห็นจะสนุกไว้ที่แบบที่คิดไว้เลย นั่งเช็ดแล้ว เออ นี่แน่ เราจะเล่าเรื่องเมืองบนให้ฟังนะ ก็มีหัวหน้า
ไม่เอานะแมงมุม แด้จะเทสภูมิศาสตร์วันจันทร์นี้แล้วนะ เอาไว้วันหลังค่อยเล่าเถอะ
เนี่ยเหรอสนุก ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย
ว้าวสีจะแห้งแล้ว เออแมงมุม ช่วยไปเอาทินเนอร์ในห้องหนึ่งให้หน่อยสิ
อะไรนะ
ทินเนอร์
ทินเนอร์ที่เป็นขวดๆอะ
ไม่ต้องบอกนะรู้แล้วนะ นี่ใช่ไหมล่ะ
เนี่ยไม่ใช่ที่มันกาแฟไว้ชงตอนเช้าอ่ะ
รีบรีบไปเอามาใหม่ไปเร็วสีจะแห้งหมดแล้ว
เอ้า
อ่านี่แหละนี่แหละ อ้าวผสม อ้าว นั่งเฉยทำไมอ่ะ ไหนบอกจะรดน้ำต้นไม้ไง
พี่แด้เขาไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
โอ้โหก็เขากำลังจะสอบอยู่อ่ะถ้าไม่อยากทำงานก็ต้องสอบแบบเขาดิ
หนังสือยากๆนั่นน่ะเหรอ ไม่มีทางหรอก
งั้น เอากระติกไปรดน้ำต้นไม้
คนนั้นก็ทำงาน คนนี้ก็ทำงานบนสวรรค์ สบายไม่ต้องทำอะไร เล่นไปหอบไป นอนเป็นสุขใจ บนสวรรค์ สุขใจ คนนั้นก็ทำงาน คนนี้ก็ทำงานบนสวรรค์ สบายไม่ต้องทำอะไร เล่นไปหอบไป นอนเป็นสุขใจ บนสวรรค์สุขสำราญชื่นบานฤทัย
มาจานมา เออนี่แล้วแมงมุมเข้าไปไหนเนี่ยตอนไหนก็มากินข้าวกินปลากับเราอะ ข้างบนนะฮะ เหรอแมงมุม แมงมุมแมงมุมจ๋ามาทานข้าวทานปลาด้วยกันเร็วมา แมงมุม มาทานข้าวด้วยกันสิ อ้าว แมงมุมนี่นี่จะไปไหนจ๊ะเนี่ย
ลาก่อนนะทุกๆคน
เดี๋ยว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 แมงมุม ไหนบอกจะอยู่กับเราอีกสองสามเดือนไง
นั่นนะสิ ทำไมรีบกลับล่ะ
ใช่ แล้วที่สัญญาว่าจะช่วยซ่อมหลังคาบ้านน่ะ
คิดถึงบ้านน่ะ
แมงมุมทำไมเปลี่ยนใจอ่ะ
คิดถึงบ้านตังหงิดตังหงิดน่ะ
ไม่เดี๋ยวฮะให้ผมไปส่งแมงมุมได้ไหมฮะ
เราไปส่งด้วย
เอาสิ
ไป
เราเพิ่งรู้ว่าหนอนแก้วไม่ได้มาเที่ยวสนุกในโลกมนุษย์
อืมหาความสุขบนโลกมนุษย์เนี่ยยาก บอกแล้วจำศีลอยู่เมืองบนน่ะสนุกกว่านี้เป็นไหนไหน
ลาก่อนนะแด้ลาก่อนบุ้ง ลาก่อนนะหนอนแก้ว ปุ๊บปุย ลาก่อนนะ
ตายแล้วคุณตายแล้วคุณ โอ้
อะไร
ยเด็กคนนั้นอีกแล้วเด็กคนนั้นอีกแล้วคุณมาแล้ว
เด็กอะไรอีกแล้วคุณก็
ฮะไอ้ที่มันวอกแวบวอกแวบที่มันแล้วจะพาคุณไปดูอะฮะ ฮะ
ไหน
นั่นงานนั่นงานคุณ
อะไรของคุณอะ
ฮะ อะไรอะ
โอ้ว่าแบบอะไร
โอ้ค่ะ
ผมไม่เห็นเลยว่าแบบเลยเอานี่นี่ผมว่านี่นี่คุณพักกันดีกว่านี่
ตายแล้ว ฮะ
นั่ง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  ผมว่าเดี๋ยวผมจะชงยาลมให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันวิววิวใช่ไหมวิววิวใช่ไหมใช่ไหมตามันลายๆหน่อยๆใช่ไหม
วอกแวบอะ
โอ้แน่ๆเลยเนี่ยอยากไปญี่ปุ่นนะเนี่ยแน่ๆเนี่ยมาจากอันนี้แหละโอ้ ทำใจดีๆทำใจดีๆอ่าแล้วจะพาไปแล้วจะพาไป